ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกับช่างวิทย์สายห้าหรือโรงกลึงช่างวิทย์นะครับ เดี๋ยวพามาดู การซ่อมปั๊มไฮดรอลิก น้ำมันมันรั่วนะครับ เครื่องเลยจอด ซีลตัวนี้รั่วครับ เราได้ไปซื้อเพื่อที่จะมาเปลี่ยนนะครับนี่ ตรงนี้เลยครับ ครับ เดี๋ยวยังไงก็ ลองประกอบแล้วใส่ลองดูนะครับ ว่าจะ ครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองมาเดินเครื่องดูนะครับ ตอนนี้ก็เครื่องยังเดินอยู่ ครับก็กลึงเหล็กหล่อนะครับ ตัวนี้ แหวนเหล็กหล่อนะครับ อ่าครับ ก็ เป็นงานตัวนี้ครับ เหล็กหล่อครับผม ครับก็ช่วงนี้ก็ เนี่ยรอกลึงหมดเลยครับ เนี่ยเหล็กหล่อทั้งนั้นเลยครับ นะ รอกลึงเลยหมดเลยครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าใช้ได้ปกติแล้วครับ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ ไม่รั่วไม่ซึมไม่เห็นแล้วนะครับ ครับ เนี่ย เรียบร้อยดีครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกัน เครื่องหยุดแล้ว โอเค ครับผม ก็ เป่า ก็จะมาทำการกลับ กลับหน้า กลับด้านใน โปรแกรมเดียวกันนะครับ กลับด้านในโปรแกรมเดียวกันนะครับ อ่าก็รันต่อเลยครับ ดูการทำงานของเครื่องนะครับ โอเคครับผม นี่ครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ